<laughs> ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ผีแดงแรงฤทธิ์นะครับ วันนี้เปลี่ยนคอนเทนต์ใหม่หน่อยนะ ใช้คำว่าผีแดงแหกโค้ง เอาละครับผีแดงแหกโค้งวันนี้ มาระบายหลังเกมกันสักหน่อยนะครับวันนี้มาคุยหลังเกมสักหน่อยมุมภาพอาจจะแปลกๆไปนะครับ เพราะว่าต้องใช้คำว่าไม่กล้าเข้าไปสู่ในโลกโซเชียลนะครับโลกโซเชียลมันช่างโหดร้ายเหลือเกินนะครับจบเกมเมื่อวานนี้หลายๆ คนน่าจะทราบเป็นที่เรียบร้อยนะครับว่าหงแดง liverpool นะครับ พวกเขาใช้คำว่าเปิดบ้านยำใหญ่ใส่สารพัดทัพปีศาจแดงไปแบบสถิติอีกแล้วครับ ชีวิตนี้อยู่กับตัวเลขอย่างเดียวนะ อะไรก็ตัวเลขครับก่อนหน้านี้นี่ เราอยู่กับ 90 น่ะ เลข 9 กับเลข 0 นี่มีทั้งเสื้อ มีทั้งผ้าพันคอ มีทั้งแก้วกาแฟ หลุดจาก 90 นี่ใช้เวลาประมาณ 7-8 เดือนเลยนะ กว่าเลข 9 กับเลข 0 จะหายไปมี 42 บ้างล่ะ ล่าสุดนี้แป๊บๆเลยครับ เลข 2 กับเลข 5 โอ้โหเลขนี้นี่ในใจนี่ทัพปีศาจแดงมองว่าน่าจะได้ใช้เลขนี้สักพักใหญ่ๆนะ ขอสักครึ่งปีก็ยังดีนะ ตอนแรกนะครับ คิดไว้ว่า ขอสักครึ่งปีก็ยังดีสุดท้าย ได้ใช้แป๊บเดียวอ่ะ ยังไม่ถึงเดือนเลยครับ เลข 2 กับเลข 5 นี่จาง ตอนนี้มีเลข 7 กับเลข 0 แล้วคิดสภาพครับ โอ้โห เลข 7 กับเลข 0 แล้วดันเกิดขึ้นที่แอนฟิลด์แล้วคู่นี้ด้วย พูดได้คำเดียวยาว <laughs> เลขนี้นี่เผลอๆมีคนทำป้ายบิลบอร์ดติดเลยนะ โอ้โห เมื่อวานนี้นี่ถือว่าเป็นเขาเรียกว่า football ครับกับตัวเลขเป็นของคู่กัน แต่ก็ไม่คิดว่าจะเป็นเลขนี้ด้วยนะสถิติต่างๆ เนี่ย คงไม่ต้องพูดถึงนะครับ หลายๆ คนน่าจะทราบไปหมดแล้วนะว่า เมื่อวานนี้ยูไนเต็ดเองเนี่ยโดนไป 7 ลูกจากกักโป 2 ลูกนะครับ นูเยส 2 ลูก ซาร่า 2 ลูก แล้วก็ทางตัวโรเบโตฟิมิโน่ 1 ลูกนะครับ ส่วน manchesterunited เอง เมื่อวานยิงไม่ได้นะครับ เรามาดูปัญหาของทางทัพ manchesterunited กันหน่อยดีกว่านะครับว่าเมื่อวานมันเกิดอะไรขึ้น เมื่อวานนี้ manchesterunited ไปเยือน liverpool ที่แอนฟิลด์เนี่ยต้องยอมรับว่าการเยือนแอนฟิลด์ไม่ใช่เรื่องง่ายครับ แต่ก่อนหน้านี้มันมีหวังได้เพราะว่าทัพปีศาจแดงเองเนี่ยผลงานค่อนข้างโดดเด่นนะ ใน 3 ถ้วยหลักยูโรปาลีกพวกเขาเขี่ยบาร์เซโลนาตกรอบได้แชมป์คาราบาวครับ และชนะทางตัวเวสต์แฮมแบบสุดมันในถ้วย FA ครับ เด็กผีนี่ต้องใช้คำว่า proud ครับ มีความมั่นใจสูงแต่ใครจะไปเชื่อครับว่าเมื่อคืนนี้การเล่นกับ liverpool football มันคนละชั้นเลยนะครับ ตั้งแต่เรื่องสภาพทีมการนักเตะของทาง manchesterunited แทบไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ ส่วน liverpool เองเนี่ยการจัดตัวก็ต้องยอมรับว่ามีการปรับเปลี่ยนเล็กน้อยเท่านั้น ซึ่งเป็นชุดที่ liverpool เองกำลังดีขึ้นมา นักเตะหลาย ๆ คนที่โชว์ฟอร์มไม่ดีเท่าไหร่หรืออยู่ในช่วงปรับตัวก็มาลงล็อกในนัดนี้ liverpool เองเกม pressing ของพวกเขาและการขึ้นริมเส้นของพวกเขาทำให้ manchesterunited เล่นเหมือนฟุตบอลอนุบาลไปเลยนะเพราะว่า manchesterunited เมื่อวานนี้ต้องยอมรับว่า manchesterunited ในยุคของอีริกเทนฮากเป็นทีมที่ต้องการบอลระบบเยอะมากๆการเซตระบบเยอะๆการต่อบอลดีๆหาจังหวะเข้าทำแล้วเนี่ยแหละครับคือสิ่งที่มันแหวงกัดอีริกเทนฮากเองในเมื่อคุณทำบอลที่เป็นระบบจัดๆต้องใช้คำว่าบอลที่มันเป็นระบบจริงๆพอเป็นบอลระบบจริงๆปุ๊บวันหนึ่งที่ระบบคุณใช้งานไม่ได้นี่แหละครับมันคือปัญหาเพราะว่าอะไรเพราะนักเตะเล่นตามระบบจนลืมความสามารถเฉพาะตัวของตัวเองไป ที่พูดอย่างนี้เพราะอะไรเพราะว่าอย่างที่บอกครับโดยปกติ manchesterunited ถือว่ามีนักเตะที่มีคุณภาพค่อนข้างเยอะนักเตะที่มีความสามารถเฉพาะตัวระดับโลกก็ไม่น้อยหน้าใครนะแต่สิ่งหนึ่งที่มันหายไปเลยคือความสามารถเฉพาะตัวของทาง manchesterunited เองไม่สามารถเอามาใช้ได้จริงในเวลาคับขันต่างกันกับ liverpool สังเกตง่ายๆครับ liverpool เองมีตัวริมเส้นอย่างโมฮัมเหม็ดซาร่าและดาวินนุนเยสเองที่เล่นบอลระบบได้ค่อนข้างโอเคแล้วความสามารถเฉพาะตัวไม่ได้หายไปไหนในเขาเรียกว่าในสภาวะคับขันหรือการขึ้นบอลที่ไม่มีเพื่อนคอย support ดาวินนุนเยสเองสามารถเอาตัวรอดได้ดีหรือแม้กระทั่งโมฮัมเหม็ดซาร่าอีกหนึ่งคนที่ไม่พูดไม่ได้เลยนั่นคือคอดี้กักโปครับคอดี้กักโปเมื่อวานนี้นี่ต้องใช้คำว่าร่างทองครับการไปกับบอลดีการเข้าจังหวะดีพาบอลไปตัวเองดีแล้วจังหวะจบสุดยอดมากถือว่าเป็น false nine ที่เจเกนคอปตามหาเลยก็ว่าได้ครับเพราะว่าเมื่อวานนี้คอดี้กักโปเองดึงตัวเองลงมาต่ำเพื่อมารับบอลนะแล้วมันเลยกลายเป็นว่าให้ liverpool นี่เล่นง่ายส่วน manchesterunited หลายๆตัวครับมาคัสแรดฟอร์ดเอ่ยแอนโทนีซานโตสบูโน่เฟอร์นันเดสหรือมิดฟิลด์คู่กลางอย่างเฟสและคาเซมิโร่เล่นต่ำกว่ามาตรฐานมากๆนะใช้คำว่าต่ำกว่ามาตรฐานมากๆครับมันก็จะย้อนกลับไปเพราะว่าพอยูไนเต็ดเองเซตบอลไม่ได้แล้วมันไม่ใช่เป็นแค่ นัดที่เจอ liverpool ก่อนหน้านี้ manchesterunited ตอนที่เจอกับเวสต์แฮมหรือแม้กระทั่งเจอนิวคาสเซิลรวมถึงบาร์เซโลนาเนี่ยมันเขาเรียกว่ามีกลิ่นตุยๆมาอยู่แล้วนะครับว่าในตอนที่ manchesterunited เองไม่สามารถเซตบอลได้เนี่ยพวกเขาแทบจะไม่มีมิติของเกมรุกเลยความสามารถเฉพาะตัวของนักเตะหลายๆตัวนี่มันมาแบบ3วันดี4วันไข้มันไม่ได้มาตลอดแล้วก็ไม่ได้มาอย่างต่อเนื่องเมื่อวานนี้สถิติการขึ้นบอลของทาง manchesterunited ต้องใช้คำว่าต่ำเตี้ยเลี่ยดินเลยครับถ้าเทียบกับทาง liverpool การจบด้วยสกอร์ 7-0 นี่ถามว่าเป็นเรื่องแปลกในโลกฟุตบอลหรือเปล่าตามจริงมันไม่ใช่เรื่องแปลกครับแต่มันเป็นเรื่องแปลกกับการเกิดกับทีมใหญ่ขนาดนี้เอริกเทนฮากเองนี่ต้องใช้คำว่าเจอของจริงเข้าแบบจังๆครับในเมื่อคุณเจอสถานการณ์ที่บีบขนาดนี้ก็ต้องยอมรับว่าเอริกเทนฮากก็ไม่สามารถแก้เกมหรือปรับให้ทาง manchesterunited ดูดีได้ขึ้นกว่านี้เลย นักเตะหลายๆตัวของทาง manchesterunited เองเล่นเหมือนถอดใจครับหัวจิตหัวใจที่ เขาเรียกว่าดูเป็นนักสู้ในเหมือนในนัดที่เจอเวสต์แฮม Fergie time ที่เราว่ากันไว้มี Fergie time โดนนำแล้วกลับมาได้เนี่ยนัดที่เจอกับ liverpool เมื่อวานนี้แทบไม่มีเลยครับไม่มีเลย manchesterunited หลายๆตัวอย่าใช้คำว่าเล่นต่ำกว่ามาตรฐานใช้คำว่าพอตัวหนึ่งมันเล่นไม่ได้อะมันเชื่อมโยงกันหมดครับเหตุผลหลักที่พูดอย่างนี้เพราะว่ายูไนเต็ดเองในช่วงหลังอีริกเทนฮากแกเซตมาเป็นบอลระบบ พอระบบคุณเสียมันจะเป็นเหมือนลูกโซ่กองกลางเสียกลางเล่นไม่ได้ริมเส้นเส้นตายริมเส้นเล่นไม่ได้เซนเตอร์มีปัญหาเซนเตอร์เล่นไม่ได้ผู้รักษาประตูโดนมันเป็นเขาเรียกว่าการเชื่อมโยงของระบบของอีริกเทนฮากซึ่งเนี่ยแหละครับมันคือปัญหาหลักว่าทำไม manchesterunited ในยุคของอีริกเทนฮากเองมีโอกาสประสบความสำเร็จได้แต่ไม่ได้มากเนื่องจากขาดเขาเรียกว่าตัวที่สามารถเปลี่ยนเกมได้โดยไม่พึ่งระบบ เราสังเกตดีๆในทีมใหญ่ๆหลายๆทีมครับเราเห็นในทีมหลายๆทีมเวลาเล่นไม่ดีเขาจะต้องมีตัวที่เรียกว่าตัวทีเด็ดส่วนยูไนเต็ดเมื่อวานนี้หลังจากที่เกมเขาเรียกว่าเธอเริ่มโดนเยอะเนี่ยอีริกเทนฮากมีการเปลี่ยนการาโชเปลี่ยนสกอตแม็กโทมิเน่เปลี่ยนซาบิเซอร์หรือแม้กระทั่งตัวอีเลนกาซึ่งตัวที่เปลี่ยนลงมานี่ต้องยอมรับว่ามันไม่ใช่สิ่งที่เป็นทีเด็ดอย่างที่เราคิดไว้มันเลยกลายเป็นว่า manchesterunited เมื่อวานนี้การไปเยือน liverpool ที่แอนฟิลด์นี่มันคือลานประหารชัดๆนะครับสภาพ ร่างกายของนักเตะ ความเขาเรียกว่าความฟิตหรือแม้กระทั่ง passion ในการเล่นเกมสู้นักเตะ liverpool ไม่ได้เลยนะและหลังจบเกมนี่ต้องยอมรับหลายๆคนก็วิเคราะห์หลักๆเลยไอดอลผมเลยครับพี่บูเองนี่ต้องยอมรับว่าคือสะเทือนใจเหมือนกันนะล่าสุดนี้แกรี่เนวิลออกมาตำหนินักเตะหลายๆคนนะครับหนึ่งในนั้นก็คือกัปตันทีมอย่างบรูโน่เฟอร์นันเดสนะที่แทบจะเป็นกัปตันทีมแต่แทบจะไม่เห็น passion ในการกระตุ้นทีมเลยในทีมที่มีความคับขันใช้คำว่าในช่วงทีมที่คับขันหรือแม้ในช่วงสถานการณ์ที่ต้องให้กำลังใจซึ่งกันและกันนักเตะยูไนเต็ดหลายๆตัวเลือกที่จะเดินก้มหน้าแล้วแยกย้ายกันออกไปเนี่ยแหละครับคือปัญหาที่ต้องเป็นอะไรที่ต้องมาทำความเข้าใจแล้วก็มาปะติดปะต่อใหม่อีริกเทนฮากหน้าที่หลักของพวกเขาคือจะเอายังไงให้สภาพจิตใจกลับมาได้ก่อนสภาพจิตใจอย่าว่าสภาพจิตใจของนักเตะเลยครับตอนนี้สภาพจิตใจของแฟนบอลพวกเราต้องอยู่กับเลข7กับเลข0นี่อีกนานแค่ไหน <laughs> ใช้คำว่าอย่างนี้เลยนะเราต้องอยู่กับเลข7เลข0นี่อีกนานแค่ไหนนะครับส่วน liverpool เมื่อวานนี้ต้องชมเลยครับว่าพวกเขาคือ liverpool อย่างที่เรารู้จักต้องใช้คำว่าอย่างนี้เลยไม่ต้องวิเคราะห์อะไรเยอะแยะครับว่าซ้ายเป็นไงเทียนเป็นไงแอนดูเป็นยังไงกองหน้าเล่นยังไงนี่คือ liverpool ที่เรารู้จักในช่วง 3-4 ปีที่ผ่านมา แล้วกลับมาในช่วงเวลาที่มอเจาะเหลือเกินนะถ้าเป็นอย่างนี้อย่างที่บอกก่อนหน้านี้หลายๆคนอาจจะมองว่าการเจอเรอัลมาดริดในบ้านแล้วแพ้ 2-5 การไปเยือนซานติอาโกเบอร์นาบิวน่าจะไม่รอดแต่ถ้าเป็นอย่างนี้ผมว่าเชียร์สนุก liverpool เป็นฟุตบอลที่ดูมีอะไรขึ้นทันทีและสิ่งสำคัญของ liverpool คือ character ของพวกเขาไม่เปลี่ยนนี่คือความสำคัญของ liverpool ในชุดนี้คือ character การขึ้นบอลริมเส้นไม่เคยเปลี่ยนนะเปลี่ยนที่แมนยูครับวันนี้ manchesterunited การต่อบอลซึ่งเป็นจุดแข็งของพวกเขาทำไม่ได้เลย จะถามว่าขาดอีริกเซนหรือขาดคนนู้นคนนี้นั่นคือข้ออ้างครับเพราะว่าอย่าลืมระบบที่เซตมามันต้องการเซตบอล ถ้าระบบที่เซตมาเพื่อต้องการเซตบอลแล้วเซตบอลไม่ได้นั่นก็คือจบนั่นแปลว่าคุณต้องเปลี่ยน character คุณต้องมีแผนสำรองคุณต้องมีแผนสำรองในการตั้งรับแล้วสวนบ้างหรือคุณต้องมีแผนสำรองในการเปลี่ยนตัวผู้เล่นแล้วเปลี่ยนเกมซึ่งตอนนี้อีริกเทนฮากเนี่ยเริ่มจะเห็นแล้วครับว่าคุณภาพของนักเตะ 11 ผู้เล่นที่มีกับตัวสำรองมันยังไม่พอนะถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยโอ้โห นัดหน้าแมนยูไปเยือนเบียติสคืนวันพฤหัสนะส่วนเสาร์นี้เนี่ยยูไนเต็ดเองเจอเซาท์แฮมป์ตันแล้วก็ liverpool เจอกับ AFC บอร์นมัธนะครับถือว่าเป็นเกมที่ นั่งดูแล้วอย่างที่บอกครับ ใจหนึ่งคือเสียใจ manchesterunited พ่ายแพ้อีกใจหนึ่งก็ดีใจว่า liverpool ในมุมที่เรารู้จักกลับมาถือว่าเป็นเกมที่สนุกครับแต่อย่างที่บอกครับมึงสนุกอยู่ฝั่งเดียว ถือว่าวันนี้มาแปลกๆหน่อยครับวันนี้ไม่ได้เข้าโลกโซเชียลนะอัดรอดๆเลยนะครับวันนี้เราอยู่กันแบบเงียบๆโชคดีว่าเป็นยันหยุดยาวด้วยก็เลยจัดให้ทำนิดๆหน่อยๆนะครับหลังเกมถือว่ารายละเอียดตามจริงค่อนข้างชัดเจนอยู่แล้วครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นแต่เพียงว่าสิ่งหนึ่งที่อยากจะ อธิบายให้เข้าใจเพราะว่าคือเนี่ย manchesterunited เนี่ยสุดท้ายแล้วพอไม่มีนักเตะที่เขาเรียกว่าเป็นซูเปอร์สตาร์ระดับ A หรือ A บวกเนี่ยเกมแบบนี้มันขาดไปจริงๆ เวลาไปเจอทีมที่มีขนาดทีมใหญ่กว่าหรือเจอทีมที่เล่นดีกว่าการใช้ระบบอย่างเดียวมันไม่ใช่สิ่งที่จะตอบโจทย์ในจุดนี้ได้ก็ใจเนี่ยถ้าเป็นอย่างนี้ยูไนเต็ดเองต้องมีการขยับแล้วนะหวังว่าครับเลข7กับเลข0จะหายไปในเร็ววัน <laughs> เจ้าหาเลขอื่นมานะ ลองจินตนาการนะเลข9กับเลข0อ่ะ เกือบทั้งปีอ่ะโอ้โหไปไหนก็เห็นนะแม่สเตือแก้วเอ่ยเสื้อเอ่ยผ้าพันคอเอ่ยถูกไหมเอาโอเคเลขเปลี่ยนมาตอนราชมังพอหลังจากนั้นเนี่ยเลข2กับเลข5นี่ ในใจแบบนานแน่ที่ไหนได้ไม่พอเดือนเลข7กับเลข0มาซะแล้ว ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณสำหรับทุกการรับชมนะครับวันนี้คือรายละเอียดหลังเกมกับผีแดงแหกโค้งนะครับเดี๋ยวเจอกันอีกทีช่วงบรรยายสดสำหรับวันนี้ไปแล้วครับขอบคุณมากครับผม